เรามา พูดมาฟัง เรื่องเกี่ยวกับตัวเรากัน เรื่องกายเรื่องใจของเรา เรามาคุยเรื่องตัวเราเนี่ย มันมักจะไม่ค่อยมีปัญหานะ ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม แต่ถ้าหากว่าเรา พูดเรื่องคนอื่น คนที่เขารับฟังเนี่ยเขาคงจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทำให้เราเกิด มีศัตรูโดยที่เราไม่คาดคิดก็ว่าได้นะ พูดเรื่องคนอื่น บุคคลที่สามอย่างเงี้ย ทำให้จิตเป็นอกุศล คุยเรื่องตัวเราดีกว่า มันดับทุกข์ได้ เราไป ดูแต่สิ่งภายนอก จนลืมดูใจเรา ใจเราก็จะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมหรือการเจริญสติเนี่ย จะเน้นมากคือเรื่องกายเรื่องจิต ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ ถือว่าสำคัญนะเรื่องการ เจริญสติดูกายดูจิตเนี่ย เพราะว่าชีวิตของเรานี่ มีกายมีจิตแต่เราก็ไม่เคยได้เป็นเจ้าของกายเจ้าของจิตไม่มีสิทธิ์ ปล่อยให้ความคิด ปล่อยให้กิเลสความโลภความโกรธความหลง ความรัก ความกังวล พวกนี้มาครอบงำจิตใจเราหมด มันเป็นเจ้าของกายเจ้าของใจเรา เราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมา เป็นเจ้าของกายเจ้าของใจเจ้าของรูปเจ้าของนามเราที่แท้จริง แต่ถ้าหากว่าเราเจริญสติเนี่ย ถ้ามีสติ ควบคุมกายควบคุมจิตของเราได้เมื่อไหร่แล้วก็ เราจะปลอดภัยจากความทุกข์ จิตใจเราจะเป็นอิสระ อิสระจาก ความคิดอิสระจากอารมณ์ ที่มากระทบ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการกระทบมีมีอยู่ แต่มีแบบเป็นนายเป็นนายของความคิดเป็นนายของจิตของใจเรา เพราะว่า เมื่อเรามีสติ ควบคุม กายควบคุมใจเราได้เมื่อไหร่แล้วก็ กายวาจาก็จะเป็นปกติ ปกติของกายนี่ก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุรา อันนี้คือเป็น ปกติของกาย ปกติวาจาก็คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ อันนี้เป็นปกติของ วาจา จะเรียกว่าเป็นศีลก็ได้ศีลนี่ เป็นธรรมที่ควบคุมกาย ควบคุมวาจาให้เป็นปกติ ปลอดภัยแล้ว ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครแล้ว เป็นศีลโดยที่เรา ไม่ต้องไปสมาทานเลย เพียงเรามีสติ รู้กายรู้จิตของเราเมื่อไหร่แล้วก็ ศีลก็จะเกิดขึ้นที่กายที่จิต ที่วาจาของเรา โดยเฉพาะที่จิตใจ อันนี้ก็สำคัญนะเรื่องจิตใจเนี่ย เพราะเมื่อมีสติแล้วนอกจากจะควบคุมกายวาจาให้เป็นปกติแล้ว ใจเราก็พลอยเป็นปกติไปด้วย เพราะทุกครั้งที่เรามีสติ มีความรู้สึกตัว จิตเราเนี่ยก็ต้องมีสมาธิเข้าร่วมด้วยนะ สมาธิคือ จิตตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์ ใดอารมณ์หนึ่งโดยที่ไม่เข้าไป พัวพันกับอารมณ์เหล่านั้น จิตตั้งมั่นดูอยู่รู้อยู่ ไม่เข้าไปคลุกเคล้ากับอารมณ์ที่เรากำลังดูอยู่ เมื่อเรามีสติรู้กาย จิตก็ตั้งมั่นรู้กาย ไม่เข้าไปเป็นกาย ไม่เข้าไปอยู่ในกาย เป็นแค่ผู้ดูผู้รู้ จิตตั้งมั่น อยู่ใน อารมณ์ต่างๆเช่นความคิดการปรุงแต่งต่างๆในจิตใจนะ จิตก็จะมีสมาธิ ไม่ปล่อยให้คลุกเคล้าหรือไป แช่ติดอยู่กับความคิดหรืออารมณ์ต่างๆ เพราะมีสติมีสมาธิ สงบอยู่รู้อยู่ เห็นอยู่ แต่ไม่เข้าไปอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น เพียงเรามีสติเท่านั้นเอง เราก็จะมีความสงบของจิต เป็นสมาธิ นี่แหละจิตก็เป็นปกติ มีสติเท่านั้นเองสติดูกายดูใจ กายวาจาใจก็เป็นปกติอันนี้เรียกว่าเป็นศีล ศีลอยู่ภายในจิตใจเลยล่ะ แล้วเวลาเรามีสติ มีสมาธิ ทำสองอย่างเนี่ย เป็นธรรมฝ่ายที่กุศล ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราเกิดปัญญา คือรอบรู้เท่าทันในกายในจิตของเราเนี่ย เกิดปัญญา รู้ความจริงของตัวเรา นี่มีประโยชน์ทั้งนั้น ทำให้เราเกิดปัญญารู้เท่าทันว่า กายใจเรานี่ในภาษาธรรมก็เรียกว่ารูปนามเนี่ยจะเห็นรูปเห็นนามนะ การเจริญสติเนี่ยก็เพื่อเห็นรูปเห็นนาม นี่คือเห็นความจริง ที่เรียกว่าปรมัตถธรรมนะ เห็นความจริงของตัวเราว่าเป็นเพียงรูปนาม ชีวิตนี้มีแต่รูปนามเท่านั้น สักแต่ว่ารูปสักแต่ว่านาม กายที่เคลื่อนไหว นี่เป็นรูป จิตที่มันรู้สึก ดูอยู่เห็นอยู่เนี่ยเป็นนาม หรือความคิดนึกต่างๆนี่ก็เป็นนาม นี่มีตัวเราเลย มันจะถอนสักกายทิฏฐิ ที่เห็นว่ากายใจนี่เป็นตัวเรา เป็นเพียงแค่รูปนาม นี่เท่ากับเรา ไม่มีตัวไม่มีตนแล้วนะเนี่ยเป็นเพียงรูปนามที่เขาทำหน้าที่กันอยู่ เมื่อเราเจริญสติแล้วเนี่ย ถ้าเราเห็นรูปนาม เท่ากับว่าเราได้หลักของการปฏิบัติแล้ว ถ้าได้หลักนี่มันก็ไม่ล้มมาละ ใหม่ๆเราปฏิบัติอาจจะล้มลุกคลุกคลาน คิดมั่ง เครียดมั่ง เบื่อมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะ อันนี้เราไม่ได้หลักนะจะล้มลุกคลุกคลานแต่พอเราเห็นรูปเห็นนามแล้วก็ มีที่เกาะแล้ว เราเดินสะพานไปไหนถ้ามีราวจับแล้วก็มั่นคง เมื่อมีรูปมีนามเห็นรูปเห็นนามแล้วก็ การปฏิบัติก็จะได้หลัก เป็นวิปัสสนาละคือการดูรูปดูนาม ดูไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าอ๋อรูปนามเนี่ย จะแสดงความจริงออกมาให้เราเห็นหลายๆอย่าง เป็นความไม่เที่ยงมั่ง เป็นทุกข์มั่งบังคับบัญชาไม่ได้บ้าง เราจะเกิดปัญญาที่รูปที่นามในตัวเรานี่แหละ เห็นทุกข์ของรูป เห็นทุกข์ของนาม ทุกข์ของรูปก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วย ความปวดความเมื่อยความหิวนี่แหละทุกข์ของรูป เราเห็นนะแต่ไม่ได้เข้าไปเป็นเขา แล้วก็แก้ไขไปด้วยสติ แล้วต่อไปเราจะเห็นทุกข์ของนามทุกข์ของนามนี่ก็คือความคิด ความคิดทำให้จิตเป็นทุกข์ จิตโดยเป็นปกติเขาก็ทุกข์อยู่แล้ว แต่พอมันเกิดความคิดปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย จิตก็จะเป็นทุกข์ขึ้นอีก คิดรักคิดโกรธ คิดกลัว อิจฉาริษยา หวาดระแวง วิตกกังวลต่างๆอันนี้เป็น ภาวะที่ทำให้จิตเป็นทุกข์ทั้งนั้น เนี่ยทุกข์ของนาม เห็นรูปเห็นนามนะ แล้วก็ดูรูปดูนามไปเรื่อยเนี่ยเราจะเกิดปัญญา สติดูรูปต่อกับเอาจิต เอานามดูรูป สติ ดูจิตก็คือสติ ดูความคิดเอานามดูนาม เรื่องของจิตเนี่ยเป็นเรื่องของนามเหมือนกันนะ เราก็จะไปเห็นความคิดธรรมทั้งหลายเนี่ยสรุปลงที่จิตลงที่ความคิด เราอาจจะมีสติดูรูปมาเรื่อยๆดูนามมาเรื่อยๆเนี่ย จะสรุปเหลือสั้นๆ คือการมีสติดูจิต หรือเอาจิตดูจิตหรือเอานามดูนามเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะต้องปฏิบัติกัน เพราะว่า สิ่งทั้งหลายที่มันสร้างปัญหากับเราเนี่ย ก็คือที่จิตใจ คือที่ความคิดเนี่ย เหตุของความทุกข์ก็มาจากความคิด กิเลสความโลภความโกรธความหลง อันนี้คือ สิ่งที่มาความคิดทั้งนั้น ถ้าความคิดไม่เกิดขึ้นจิตก็เป็นปกติ หรือไม่ว่ามีความคิดเกิดขึ้น ถ้ามีสติรู้ทันจิตก็เป็นปกติ ธรรมทั้งหลาย จึง สรุปลงที่จิต มีจิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน สำเร็จแล้วที่จิต เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะเริ่มต้น จากการรู้กายหรือรู้อะไรก็ตาม จะเป็นสมถะหรือวิปัสสนาเนี่ย เราก็สรุปลงที่จิตใจทางนั้น มาดูที่จิตใจทางนั้น เราจึงจะพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือ ธรรมะที่แท้จริงนั้น ก็คือที่ จิตใจ